กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรวมสุดยอดคนแปลกตลอดการออกอากาศ หลากหลายเรื่องราวความแปลกที่เกิดจากธรรมชาติรวมไปถึงเรื่องน่าทึ่งเรื่องเหลือเชื่อของคนมหัศจรรย์ที่มีความสามารถแปลกเกินมนุษย์ทั่วไปจะทำได้ครับ ประเดิมกันเรื่องแรกคนแปลกที่กินนอนกับจระเข้เลี้ยงดูราวกับลูกรักแบบนี้ และเรื่องคนแปลกที่พิศวาสหลงไหลในปลัดขิกเข้ากระดูกดำจนได้รับฉายาว่าเซียนปลัดขิกหญิงแขนโตที่มีแขนทั้งสองข้างใหญ่โตรวมน้ำหนักกันได้เกือบ30 กิโลกรัมครับและใครจะเชื่อว่าในโลกนี้มีคนแปลกๆแบบนี้เด็กกลัวข้าวที่สุดในโลกกลัวชนิดที่ว่าเมื่อเห็นข้าวทีไรเป็นต้องร้องจ๊ากและเกิดอาการแบบนี้ทุกที
เดี๋ยว ไปก่อนแล้ว
รวมไปถึงเรื่องของเด็กที่มีพฤติกรรมแปลกๆกินรองเท้าแทนข้าวที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ และมาถึงความแปลกที่เกิดจากธรรมชาติให้มามากเกินจะเป็นครับต้องยกให้เรื่องของลุง 28 นิ้วจังหวัดนครพนมเจ้าของสถิติคนที่มีนิ้วมากที่สุดในประเทศไทยรวมนิ้วมือนิ้วเท้าได้ 28 นิ้วครับ
มันแปลกดีนะ
และนอกจากความแปลกที่เกิดจากธรรมชาติยังมีความแปลกที่เกิดขึ้นจากความสามารถแปลกๆเกินมนุษย์ทั่วไปจะทำได้และสร้างขึ้นด้วยตัวเองนะครับผมยกให้เรื่องของมนุษย์ไฟฟ้าเป็นสุดยอดคนแปลกอีกคนหนึ่งมนุษย์มหัศจรรย์ที่กล้าท้าทายกับมัจจุราชในการใช้ตัวเองเป็นตัวนำไฟฟ้าด้วยการใช้สายไฟฟ้ากำลังสูง 220 โวลต์พันรอบตัวโดยไม่เป็นอะไรเลยครับ
พี่ดารอยพร้อมแน่นะพี่ ครับ อ๋อโอเค <laughs> เชิญนะฮะหนึ่ง สอง ไปเลยครับ
คุณสุนทรเกตชิดหรือพี่ดารอยจังหวัดอุตรดิตถ์ฉายายอดมนุษย์ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะฮะแต่ได้มาเพราะความบังเอิญแท้ๆจากที่เคยโดนไฟช็อตเกือบตายกลายเป็นความมหัศจรรย์ที่ร่างกายเขาสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้ยังเหลือเชื่อน้องๆอย่าเลียนแบบนะครับอันตราย
มันแปลกดีนะ
และมาถึงอีกหนึ่งคนแปลกที่สามารถบังคับเหรียญที่กลืนเข้าไปในลำคอและคายออกมาได้ยังเหลือเชื่อ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นภาพการเอ็กซเรย์ของเหรียญที่อยู่ในลำคอของคุณสุรเชนสุวรรณรัตน์หนุ่มเมืองใต้ที่สามารถกลืนเหรียญได้ตั้งแต่เหรียญ1 บาท 5 บาทและเหรียญใหญ่ๆ10 บาทครับและที่แปลกก็คือแกสามารถเลือกที่จะคายเหรียญอะไรออกมาก็ได้โดยไม่อาเจียนลองดูความสามารถแปลกของแกสิครับ
เหรียญ5ออกมาแล้ว
ครับผม
ต่อไป
ต่อไปเหรียญไหนครับ
เหรียญบาท
เหรียญบาทนะครับ
เหรียญบาท เหรียญบาทน่าจะง่ายขึ้นเนาะ ออกมาแล้ว
นี่เหรียญบาทครับ
เหรียญบาท
โอ้โห แทบไม่เชื่อสายตาจริงๆนะครับว่าเหรียญเนี่ยค่อยๆถูกขย้อนออกมาทีละเหรียญนี่ถ้าผมไม่ได้เห็นภาพเอ็กซเรย์แล้วก็คงไม่เชื่อจริงๆเลยนะครับเขาทำได้ยังไงครับเนี่ย
มันแปลกดีนะ
ส่วนคนแปลกคนต่อไปที่กล้าเอาดวงตาของตัวเองใช้ยกของหนักๆได้อย่างเหลือเชื่อก็คือคุณชาลีไซกาเซมครับอายุ 59 ปี พื้นเพเป็นชาวอินเดียครับโชว์ลูกตาจอมพลังที่ไม่ใช่มายากลแต่เป็นความสามารถพิเศษล้วนที่เขาฝึกฝนมากว่า 10 ปีครับโดยมีที่ป้องกันดวงตาเป็นเพียงเบ้าครอบตาเท่านั้นที่แกสามารถยกได้ตั้งแต่ของเบาๆไปจนถึงของหนักๆโดยที่ลูกตาไม่หลุดนะฮะดูสิครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมเก้าอี้ซึ่งจะค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นข้าวสารและของชิ้นใหญ่ขึ้นนี่ครับบันไดโอ้แม่เจ้าผมละทึ่งจริงๆนะฮะกับความสามารถของคนแปลกๆคนนี้
มันแปลกดีนะ
และนอกจากความสามารถแบบแปลกๆที่ได้จากการฝึกด้วยตัวเองนะฮะยังมีเรื่องของคนแปลกที่เกิดจากร่างกายอีกด้วยหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องของพี่เดชหรือนายถนอมศรีผางผันอายุ 50 ปีครับที่มีร่างกายคล้ายๆกับเพนกวินนะฮะ
พี่ครับ
ครับ
อย่าบอกว่าพี่คือพี่เดช
ครับ
ลักษณะตั้งแต่เอวลงไปก็เป็นเท้าเลยไม่มีช่วงขาเหมือนคนทั่วไปครับลักษณะเท้ากางออกคล้ายเท้าเพนกวินข้างขวาเอียงออกมากกว่าเท้าซ้ายแต่มีเพียงข้างละ3นิ้วเท่านั้นครับความสูงตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้านี้103เซนติเมตรเท่านั้นเองครับจนชาวบ้านให้ฉายาว่ามนุษย์เพนกวินแต่เห็นแบบนี้ความสามารถเหลือล้นจริงๆนะครับ
มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะ
มาถึงมนุษย์แปลกพิสดารอีกหนึ่งคนครับที่มีอวัยวะภายในสลับข้างกันปกติแล้วตำแหน่งอวัยวะของคนเรานั้นนะฮะหัวใจจะอยู่ข้างซ้ายกระเพาะอาหารอยู่ข้างซ้ายตับอยู่ข้างขวาไส้ติ่งข้างขวาครับแต่จะมีสักกี่คนครับที่มีอวัยวะภายในสลับข้างกันหมดหนึ่งในนั้นก็คือคุณชาญวิยานันท์คนนี้แหละครับซึ่งโอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้มีเพียง1ในล้านคนเท่านั้นจริงๆเหลือเชื่อมากๆครับ
มันแปลกดีนะ
และสุดยอดคนแปลกอีกหนึ่งคนต้องยกให้กับน้องเดย์บุคคลหนึ่งในล้านครับที่มีหัวใจอยู่นอกซี่โครงคนนี้แปลกสุดๆเลยแหละครับ
พี่กิตขออนุญาตชมได้ไหมครับน้องเดชครับ
ได้ครับ
ไหนขอดูสิครับ ที่พอเปิดให้ผมดูเนี่ย ผมถึงกับอึ้งไปเลยฮะ เดี๋ยวนะฮะ นี่หัวใจอยู่ตรงนี้เลยครับ
หัวใจเขาที่เต้นตึบๆอยู่นอกซี่โครงนะฮะเราได้เห็นจังหวะการเต้นของหัวใจอย่างชัดเจนเนื้อเยื่อที่ปกคลุมกล้ามเนื้อและเส้นเลือดหัวใจกระตุ้นเป็นจังหวะดูๆไปแล้วนี่แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเนี่ยคือหัวใจมนุษย์ที่เป็นตัวขับเคลื่อนให้มีชีวิตอยู่ได้นี่แหละครับความแปลกมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
มันแปลกดีนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับคือสุดยอดคนแปลกที่เราเคยออกอากาศมาแล้วที่น่าทึ่งเหลือเชื่อและทุกเรื่องเกิดขึ้นจริงในเมืองไทยเรานำมาให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มปีหน้ายังมีเรื่องแปลกและเด็ดกว่าเดิมแน่นอนครับ
มันแปลกดีนะ